สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิโปรตุเกสค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 36 บนค่ะ งวดนี้บนมี 6 1 1 6 3 ตัว 3 6 1 4 6 1 5 6 1 ค่ะ ต่อมาโปรตุเกสค่ะ 2 ตัวล่างมี 4 5 4 6 5 5 5 6 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า 3 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 8 เด่น 4 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เหนือใหญ่ค่ะ 2 ตัวบนล่างมี 4 6 4 7 4 8 4 9 4 1 5 1 6 1 7 1 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ธนศักดิ์ค่ะ 2 ตัวบนล่างเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขฝันแอดเงินค่ะ 6116 ค่ะ ต่อมาแม่นขั้นเทพค่ะวิ่งให้เด่น 1 2 ตัว 1 0 1 1 1 3 1 5 1 8 ค่ะ ต่อมาสายทหารค่ะวิ่งให้เด่น 1 ค่ะ ต่อมามหาโชคค่ะ 2 ตัวบน 4 9 5 9 8 9 2 ตัวล่าง 5 6 5 8 5 0 ค่ะ ต่อมามหาโชคค่ะโต๊ะเต็ง 3 ตัวมี 1 4 9 3 4 9 4 4 9 8 4 9 1 5 9 3 5 9 4 5 9 8 5 9 1 8 9 3 8 9 4 8 9 8 8 9 ค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 09 ล่างค่ะงวดนี้ 2 ตัวมี 6 2 6 4 6 1 ค่ะ ต่อมาชุดคัดเฉพาะค่ะ 3 ตัวมี 4 8 1 2 ตัว 4 8 4 1 8 1 ค่ะ ต่อมาชุดหลุดวงในค่ะ เข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ 3 ตัวมี 7 6 2 2 ตัว 6 2 6 7 7 2 ค่ะ ต่อมาแอตโตค่ะ 3 ตัวมี 9 5 1 9 6 1 9 7 1 9 5 3 2 ตัว 5 1 6 1 7 1 5 3 4 3 4 7 ค่ะ ต่อมาสองอาจารย์จับคู่ล่างค่ะ 2 ตัวล่างมี 6 1 6 7 1 6 7 6 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ